สวัสดีครับทุกคน ผม BIGTOS ขอต้อนรับสู่เกม Kamen Rider Battride War ใน part ที่ 22 แล้วนะครับ โอ้โห ความยาก4ดาว มา ตัวละครที่เล่น ไม่กี่ตัวเหมือนเดิมครับอย่างที่ผมบอก แต่จำได้ด่านนี้เจออาจารย์โดนบอสลุม2ตัว ซึ่งแนะนำมาตัวที่โหดๆไปเล่นครับ ผมขอเอาดับเบิลไปแล้วครับ
お前の罪を数えろ。
มา แม่บรรยากาศมันได้ เอาละ จงรับความผิดของตัวแกซะ
地図を見て。
มา ใช้แต่ท่าเดิมครับ
破壊目標を
ขออภัยเมื่อกี้สำลักน้ำดื่มน้ำมาสำลักเลย
メモリブレイクだ。
เดี๋ยวนี้ก็ได้ผลมาท่านี้ดูอยู่ไกลๆไปแล้วก็ เนี่ย <laughs> แล้วก็ถอยห่าง ไม่ต้องใช้ไอ้นะ ไอ้ท่าไอ้ตัวปืนไม่ต้องใช้ก็ได้ล่างปืนไม่มีประโยชน์ครับมันช้า นี่ เติมเกรดขั้นเร็วที่สุด
敵発生の根源を止める。
กดผิดปุ่มช่างมัน จำได้แล้วต้องเจออาจารย์กับตัวดาบไฟ หลังๆผมจำไม่ได้มันจะมีตัวยากเพราะความยากเป็น4ดาวแล้วไงมันจะยากแล้ว นี่ นี่ โห โกงยิ่งมาโกงล่างเนี่ย ดูดิเห็นไหมคอมโบง่ายมาก ถึงมาริโอมันจะเมนผมแต่ว่าโอ้โหต้องใช้เวลาระยะหนึ่งอะมันต้องมี figure พร้อมถึงจะสู้ได้อะ แต่ว่าดับเบิลมาอยู่ในต้นจนจบได้เลยนะ พอแค่ท่าเนี้ยท่าเดียวเนี่ย ดูดิ เนี่ยดูสิ รับไป เนี่ยท่าเนี้ย เห็นไหมท่าเนี้ย ดูดิ ดูดิ เนี่ยท่าเดียวโอ๊ะ
と様子がおかしいわ。
โดนด้วยเหรอ
気をつけて。
โอเค อุ้ยมันเยอะอย่างนี้นะเราก็ต้อง ใส่เลยเพราะมีเกจอยู่เติมอยู่ นี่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  เอสกาเทนโช เป็นตัวละครที่มีความครบมากเปิดมาเนี่ย เห็นไหมท่ามันครบมากเลย เนี่ยแรงก็แรงดูดิ2 3เห็นไหมแรงเวอร์
ここを切り抜けましょう。
แรงเวอร์เปิดมา Figure just break ต่อ ดูดิ โอ้เป็นตัวละครเปิดมามีความพร้อมมาก เนี่ย จะมีกี่ตัวที่เปิดมาไม่ได้ขนาดเนี่ย ดูดิ โอ้โห ได้กล่องโอเค
ダブル。
มา แล้วผมจะ double ยาวเลยก็ได้นะจริง <laughs> แต่ท่านผู้ชมอาจจะแบบโอ้โหพี่ได้แต่ท่าเดิมไม่ combo เลยเหรอ ก็ <laughs> ดักมูโซมันต้องอย่างเงี้ยแหละครับ หาท่าที่ดีที่สุดในการเล่นครับ แล้วยิ่งเป็นโหมดยากก็ต้องแบบทำตัวทุกวิถีทางเพื่อชนะครับ อันนี้เรื่องจริง พอเล่นมูโซจะรู้ดีครับ นี่ โอ้ สบายๆไปละ
急ぎましょう。
เนี่ยแหละเตรียมเจอแล้วบอส จำได้เลย เพราะตอนนั้นผมเล่นครั้งแรกผมแบบ เหนื่อยจัดๆเอาละมาลุยกันเลย นั่นแหละและอาจารย์อีกตัวโอ้โห อย่าลืมนะครับท่าเตะแดงของเขาแรงโคตรๆต่อยคุณโจมตีสวนไปนะครับคุณก็ยังเจ็บ อันนี้เขามาช่วยเรานะครับไม่ต้องกลัว เล็งอาจารย์ก่อนครับเป้าหมายเรา นี่เล็งอาจารย์ก่อนเลยตัวอื่นไม่สำคัญเท่าอาจารย์ Double Extreme เฮ้อเจอเฮ้อเจอเกฟกาเทนโช อ้าว นี่นี่นี่ Figure just break 1 2 3 Figure เรียบร้อย นี่ไงเรียบร้อยหนึ่ง นี่ นี่นี่นี่ โอ้ โอ้โหได้ไหม โอ้ยบอลกิงกิเกือบโดน รับไป แล้วตอนที่เขาถีบนะครับมันเดียนนึงคือ เวลาถีบอีกฝ่ายแบบว่าเลือดใกล้หมดนะครับ พอถีบโดนถือว่านับ damage นะครับ โกงมาก เนี่ยตัวละครที่เปิดมามันดีมาก แค่ท่าเดียวก็เคี้ยวเพลิน คืออาจจะแบบเล่นตัวละครจะไม่หลากหลายก็ต้องขออภัยช่วงหลังเพราะเนื่องจากมันมีเมนไม่กี่ตัวนะภาคแรกผมเล่นน้อยมาก ทำได้แล้วครับ
事件解決だな、相棒。
น่าจะ B นะ เฮ้ย S ว้าว ว้าทำไปได้เฮ้ย S เฉย เอาละมาต่อกันโอ้โห4ดาวอีกแล้ว double ต่อไหม ผมว่าท่านผู้ชมอาจจะมีเบื่อแต่ว่าบางคนอาจจะชอบแบบโอ้โหเล่น double ตัวผมชอบนี้ผมชอบมากพี่ ขอบคุณครับแต่ นะ เราก็อยากเล่นหลากหลายแต่มันทำไม่ได้เพราะเราไม่มีเวลามานั่งฟาร์มเลยเรามีเวลาต้องกลับมา cast กับ cast อะ ขออภัยครับมาอากิโตะ
みんなの居場所は俺が守る。変身。
มาหวังว่าจะได้ Burning Form มานะ หวังนะ ได้โปรดเถอะ มา Burning Form ผมเถอะครับ Burning Form มันจะขึ้นตอนเราโจมตีไปเรื่อยมันจะขึ้นเลยเกต
みんなの未来。
ยังเหรอ โอ้ไม่มาเหรอ Burning Form แปลว่าท่าใหม่มาแทนสินะ ท่าอะไรไม่รู้นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นร่างหอยร่างหนึ่งมั้ง ถ้าผมเดานะ อันนี้ โอเค พุ่ง มันก็ <laughs> ดีแต่ตลกอะ <laughs> ผ้ามันก็โอเคแต่มันตลกไปหน่อย หรือต้อง19หรือ20ถึงจะได้เหรอ ผมจำไม่ได้จริงฮะ แต่ภาคก่อนผมฟาร์มแป๊บเดียวได้นะ Burning Form เฮ้อเจ้อเฮ้อเจ้อเฮ้อจ้า ภาคก่อนผมก็ต้องมาเล่นตัวละครใหม่ๆด้วยได้มีความสนุกขึ้น ภาคก่อนโอ้โห ก็จัดเต็มนะแค่บารอนผมก็ชอบแล้ว ยิ่งภาค3บารอนนี่โอ้โหผมรักเลยอะ ร่างจอมมารเขาโอ้โหผมเบียวจะจัดเลยอะ
敵を倒して。
กี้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  กี้กี้ฟาดวัด กิกกี้นี่มันแก๊งระเบิดขวด ฟาดฟาดโอเค ฟาดอ๋อโอเคถ้าเป็นท่านี้เสียจังหวะคอมโบโอเค เรียนรู้เข้าไป โอ้โห โอ้โหแก๊งระเบิด เรียบร้อย เลือดก็เริ่มยาวแล้วเห็นไหมเลือดเริ่มยาวแล้วตอนนั้นก็จึ้งหนึ่ง ตอนนี้เริ่มยาวแล้ว
てるみたい。アギト。
เนี่ยมันเสียจังหวะท่านเห็นไหม เนี่ยพอเวลาเราฟันเสร็จอะมัน cancel ไม่ได้นะครับเซ็งมากเลยตรงนี้ เดี๋ยวผมพยายาม cancel ด้วยกัน ไม่ได้โอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ cancel ไม่ได้ เอาละ ผมคิดว่าหลังจากจบโปรเจกต์นี้ผมจะไปเล่นโปรเจกต์ช่องหลักต่อแล้ว แต่ท่านผู้ชมแบบโอ้โหกว่าจะได้ดูโปรเจกต์นะเกมนี้ก็นานอะผมว่า ช่องหลักผมก็แบบเริ่มทำแล้วเริ่มกลับมาทำต่อ เดี๋ยวโพสต์ก็ไม่ต้องเดี๋ยวผมโพสต์ในช่องแล้วกัน เดี๋ยวโพสต์ไว้ผมแบบมีอะไรใหม่ๆ เผื่อท่านผู้ชมแบบไม่เคยติดตามช่องหลักผมไหม มันเป็นยังไงเป็นยังไงอย่างนี้ ไปนั่งดูกันได้ครับ แต่ผมอยากให้เขาเอาตัวละครนี้มามากเลย Kamen Rider The First กับ The Next อ่ะโอ้โห ผมโคตรชอบเลย
全てのライダーは
มาเลยพวก Kamen Rider
君も餌になるといい。
การจัดเลยครับ โอ้ย ฮึบยืยเรียบร้อยหนึ่งหลอด โอ้จ้าจ้าจ้า โอ้ยจ้า มาดิครับ มาดิครับ Star Bursting รัวๆเล่นแต่ท่านี่แหละ ท่าเดียวเคี้ยวเพลินของจริง โอ้ยโอ้โห ฮึบอึบอึบ อึบอึบ <laughs> สู้ป่ะล่ะสู้ป่ะคาบุโตะมันไม่ได้ต้องตัวนี้ถึงจะสู้เป็น เฮ้อเจ้า เฮ้อ easy kill เจ้าเจ้าเฮ้อเดี๋ยวเริ่มหน่อย ขอบคุณมาก โอเค ไป หรือผมจะไปฟาร์ม double ก็ได้มันฟาร์มเร็วดีเพราะท่ามันเร็วมากเลย อู้ เอาละมันเริ่มยัดบอสมาแล้ว
俺に任せてください。
ต้องหาตัว main หลักจริงแล้วช่วงท้ายผมว่า ถ้าผมไม่มีเวลาฟาร์มแบบนี้อากิมันเดียว ถ้าจะ double กับเนี่ยอากิโตะรัวๆเลยก็ได้ครับ ขออภัยจริงว่าคนที่แบบอยากเห็นตัวหลากหลายนะช่วงหลังแต่มันทำไม่ได้จริงครับ มันมีเวลาจำกัดจริง คือถ้าผมแบบว่านะเริ่มทำช่องจริงจังแต่ตอนผมเรียนอ่ะ น่าจะมีโอกาสมากกว่านี้อ่ะ แต่ตอนนั้นผมไม่มีงบพอที่จะทำได้ครับผมต้องแบบขายเพย์3ทิ้งอะไรบ้าง คือแค่เปิดช่องสมัยนั้นคอมมันก็แพงแล้ว สมัยนี้คอมมันโห คอมราคาถูกน่ารักมาก สมัยนั้นแบบแรม4 จิกโอ้โหก็ถือบุญแล้วอะ <laughs> จะขำยังไงก็ไม่รู้ <laughs> มาดิ เรียบร้อย
完璧完璧。
เฮ้ยเฮ้ย เจ้า
様子がおかしいわ。気をつけて。
มา โอเค มา ฟันกับพวกกิกกี้ก่อน โอ้ย เอ๊ะแล้วฝั่งนู้นมันมีอะไรไหมอยากรู้จัง โอ้โหสู้ไว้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  ฝั่งนี้มีอะไรไหมขอดูหน่อย ก็ไม่มีอะไรไว้ โอ้มีเก็บไม้ตายดีมาก เฮ้ โอ้โหโอ้โหดูดูดูแก๊งระเบิดขวด กิกกี้แก๊งระเบิดขวด โอเค ไปดีกว่าไม่สู้ละ วู้ ขอเลือดเถอะครับ โอ้โหไม่ให้เลย น้ำใจ สักนิดได้ไหมครับ อ่ะไปฝั่งนู้นก็ได้เผื่อมี เพราะมันจะปิดกั้นนะถ้าเจอบอสตรงเนี้ยมันจะปิดกั้นให้เรากลับมาได้ เฮ้ยโอ้โหดีมาก โอเคดากุบา
もっと僕を笑顔にしてよ。
มาทำให้ผมสนุกหน่อยสิ
敵を倒して。
<laughs> เฮ้ย กดเลย เฮ้ย เฮ้ยยืย เอ้ยยืยยืย ดีมาก ยืยยืยยืย ยืยยืยยืยโอ้โหดู
いい感じだな。
หนีก่อน เฮ้อ แล้วพร้อมเพลงคู่กับ หนังกระจัดต่อ ขอบคุณที่มีเกียรติให้ จัดได้เต็มเต็มเหนียวกับมันหน่อยอุ้ย ไม่ให้เหรอไม่ให้เหรอไม่ให้ไม่ให้เหรอไม่ให้เหรอ โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโย โย โย อ่ะ
やりました。
เจ้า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 โฮ้ เรียบร้อย แผ่นดินไหว มิติกำลังทำลายใช่ไหม ไปจากนี้กัน Let's go let's go อันนี้เลยนี่โอ้โหเปิดทางให้เราอันนี้เราก็ต้องใส่หน่อย อะไรอะไรครับ กิกกี้โอ้โหบังไฟกิกกี้ เร็ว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  โอ้สวยแล้วช่างมัน โอเคเอาที่เราทำได้ โอ้โห ฮึบ ว้าวโอ้โหอย่างกับหนังไมเคิลเบย์ โอ้โหฉากไล่ล่าแบบไมเคิลเบย์มาก <laughs> ฮึบ แต่ผมชอบดีไซน์มอเตอร์ไซค์อากิโตะมากเลยอ่ะ
頑固で根性あるじゃねえか。誰も人の未来を奪うことはできない。
โอ้ จบด่าน แรงบี <laughs> ได้ยังอ่ะไม่ได้เลย อ่ะโอเคก็สำหรับเกม Kamen Rider Battride War ก็ถือจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับผม